เราขึ้นของไปไหนกันบ้าง จะไป นครสวรรค์อุทัย แล้วก็สุพรรณบุรี ส่วนคันที่2นี่จะไปทาง จังหวัดอำนาจเจริญล้อขนาด180นะครับ หน้ายาง 12 เซนโหแป๊บใหญ่เบ้อเร่อเลยครับดูดิครับนี่ คือถามว่าหนึ่งอ่ะแป๊บใหญ่แน่นอนของมือเรานะครับเนี่ย43 มิลนะจำไม่ผิดแล้วก็ดูครับดอกยางโอ้สูงมากเลยครับ ใหญ่มาก คือหน้ายาง 12เนี่ยนอกจากจะกว้างแล้วยังได้ความสูงของดอกยางด้วยนะครับ ที่สูงขึ้นโหหนามากครับแข็งแรงมากนะครับตอนนี้ลูกค้าเอาไปพร้อมกับผานทำรุ่น มัน 8 ใบนะครับผานทำรุ่นมัน 8 ใบเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นปุ๋ยขนาด 120 กิโลกรัมปุ๋ยสแตนเลสเกรด304นะครับมีจำนวนใบเนี่ยมี 8 ใบมี 4 ขา คือตัวเนี้ยมันจะทำงานแบบค่อมร่องเลยคือจะได้ 2 ร่องในรอบเดียว ปุ๋ยสามารถปรับระดับได้ 100 ระดับนะครับผมก็สู่100 เลย แล้วก็คู่กับล้อยางตัน2เมตร10คู่กับ 140 ใส่กับรถยันมา ตัวนี้น่าจะเป็น 51 แรงใช่ไหมคือถามว่ารถยันมาเนี่ยจะเหมือนคูโบต้าอย่างหนึ่งคือระยะของล้อเนี่ยจะแคบกว่า ปกติรถ 50 แรงของคูโบต้านี่จะใส่ได้ 160 2เมตร10 เลย แต่ของยันมานี่จะใส่ล้อหน้าได้แค่ 140 ล้อหลัง2เมตร10ไม่งั้นระยะล้อจะห่างกันเหลือน้อยมากเกินไปนะครับ2เมตร10 19 ก้านนะครับหน้ายางกว้าง 10 เซนนะครับเราย้ำนะครับ2เมตร10เนี่ยจะเป็น 19 ก้านนะครับผมนะครับว่าดอกยางถ้าเป็นเมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยดอกยางตัวนี้จะติดกันตลอดเลย ของเราจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับผมเรา เติมสาขาคือเติมล้อแล้วครับตอนนี้อยู่สาขาเอราวัณจะมีล้อแล้ว รอบนี้เราขนไปประมาณ 30 ชุดนะครับ ก็คือ 30 ชุดเนี่ยจะประมาณ 120 วงนะครับโอ้โหมาเต็มเลยมาเต็มที่เลยตัวนี้แล้วก็ ขนเครื่องพ่นยาไปเสริมด้วยนะครับ อยู่ที่สาขาอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยเนี่ยเป็นสาขาไม่ใช่ dealer ราคาจะเท่ากับสำนักงานใหญ่เลย เราเติมล้อนะครับ รอบนี้รอบหน้าก็ยังมีเติมล้อเข้าอีกเพราะเราบอกว่าของแน่นมาก หน้ายาง 120 หน้าหลังหน้า 12 เซนสองอย่างเลย ใส่รถทะเลทอง TR35 ทะเลทองผมที่ อยู่อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซื้อมาพอซื้อกับพร้อมกับผานทำรุ่น 8 ใบโอ้โห ผมดูแล้วเรื่องอย่างที่เขาบอกครับว่า เขาเห็นของคนอื่นแล้ว ทำรุ่นมันแต่ใส่ 10 เซนเนี่ยมันเป็นร่อง ที่เขาเลยจัดหน้า 12 หลัง 12 เลยอันนี้ถามว่าทำไมถึงผานทำรุ่นมันคู่กับล้อหน้า 12 หลัง 12 นะครับ ตัวนี้คือเป็น ผมบอกเลยว่าการที่ใส่ หน้า 10 หลัง 10 เนี่ย ลูกค้าบอกแล้วว่าเห็นแล้วมันเป็นร่องเพราะเนื่องด้วยตอนทำผานทำรุ่นมาเนี่ยมันมีเขาเรียกมันมีแรงฉุดกระชากทำให้ล้อมันรับแรงมากกว่า แล้วทำให้ดินมันเป็นร่อง นะครับแต่ถ้าเป็นหน้า12เนี่ยจะเกิดอาการอย่างนั้นน้อยและตอนขับจะขับได้นิ่งและง่ายกว่าเยอะมากนะครับเลยถามว่ากรณีทำผานทำรุ่นมันเนี่ยหรือกรณีใส่ปุ๋ยแล้วกันทำรุ่นมันทำรุ่นอ้อยทำรุ่นข้าวโพดกรณีใส่ล้อสูง ผมเน้นย้ำว่าควรเป็นหน้า12อย่างน้อยก็เป็นหน้า10หลัง12เพราะล้อหลังจะเป็นตัวรับแรงนะครับรับแรงขับนะครับ ผมว่ามันจำเป็นจริง10หน้า10หลัง10ได้ไหมได้ครับแต่ถ้ากรณีถ้าเจอดินละเอียดหน่อยหรือว่าดินชื้นหน่อยรับรองครับว่าเป็นร่องเห็นชัดเจนเลยและหลังจากนั้นก็จะขับยากนิดนึงอันนี้แล้วแต่ลูกค้าตั้งงบครับแต่ถ้าลูกค้าเปรียบเทียบกันแปลงต่อแปลงล้อใส่ด้วยกันเลยจะเห็นเลยว่า12จะช่วยเยอะมาก นะครับ
คันนั้นก็ใส่แต่ผ่านทำรุ่นมัน
ใช่แต่ถามว่าผ่านทางพี่อยู่อำนาจเจริญนะครับพี่อำเภอชานุมาน
คันนั้น
ตัวเนี้ยเนื่องด้วยพี่เขา เป็น ยันมา YM EF 514นะครับก็ใส่ฝาทำน้ำมันแต่พี่เขาไปเน้นที่ความสูง แต่ก็เลยใส่หน้า10หลัง10แต่ที่บอกว่าทำไมทางที่อยู่อำนาจเจริญถึงใส่หน้า10หลัง10เพราะพื้นที่ ภาคอีสานดินแข็งกว่าผมพูดตรงเลยแยกนี้ให้ชัดเจนเลยละกันส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าใช่มันเป็นร่องจริงแต่ดินทางอีสานแข็งกว่าตัวนี้เป็นบาทสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับ ตัวนี้บรรจุได้500ลิตรนะครับหรือว่าบรรจุปุ๋ยก็ได้ประมาณ 11-12 กระสอบนะครับเนี่ยครับ โครงสร้างแข็งแรงครับสแตนเลสเกรด304นะครับก็ที่บอกว่าตัวเนี้ย ก็จะไปทางสุพรรณกับไปทางนครสวรรค์ที่ท่านเห็นนี้คือขนาด180นะครับ แป๊บ14 3มิล17ก้านเนาะหน้ายางตัวนี้12เซนนะครับดูความหนาของกระทะเรียกว่ากระทะล้อแล้วกันตัวส่วนเว้านี่ครับโห ตัวนี้ก็เป็นยางตัน หน้ายาง180ความกว้าง180เซนหน้ายาง16เซน ที่นี่ที่เดียวครับคือช้างทองหน้ายางตัน16เซนตัวนี้ก็ได้หน้ายางตัน16เซนนะครับ ใหญ่ไปเลยครับตัวนี้ ง่ายๆดูเทียบกับยางลม <laughs> แทบไม่แตกต่างกันเลยจริงๆความใหญ่ไม่แตกต่างกันเลย คือถามว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมเราทำของได้หลากหลายแล้วก็ทำราคาได้อย่างนี้อย่างที่บอกครับนโยบายของบริษัทเราไม่เอาเปรียบเกษตรกรทำราคาที่เหมาะสมแต่ได้สินค้าคุณภาพที่ดีนะครับสังเกตไหมครับภาพวันนี้จะต่างจากภาพ ว่ารอบที่แล้วเพราะของชุดที่แล้วขายเกลี้ยงหมดแล้วครับก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ใช่โรงงานทำราคาอย่างนี้ได้ไหมทำคุณภาพได้ขนาดนี้ไหมถ้าไม่ใช่โรงงานมั่นใจได้เลยว่าของเราคุณภาพแน่นอน ตรงตามมาตรฐานตรงตามข้อมูลที่เรารีวิวทุกอย่างออกแนวเขาเรียกอะผ่านทำรุ่นมันแบบหัวหมูนะครับสองขา ก็ใส่ปุ๋ยได้120กิโลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ripper อ้อยสำหรับรถกลุ่ม60แรงขึ้นไปนะครับ นี่ครับสังเกตไหมครับว่านี่บอกว่าเรามีสินค้าหลากหลายผานทำรุ่นมัน8ใบก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ผานทำรุ่นมันแบบหัวหมูก็อีกแบบหนึ่ง ripper ก็อีกแบบหนึ่ง รูปทรงภายนอกเขาบอกว่าเหมือนกันแต่ตามจริงอ่ะเรื่ององศาการทำงานไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้เราก็ประกอบอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง test ก่อนนะครับ กับ ripper อ้อยเห็นไหมแค่ชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้วอันหนึ่ง ripper อ้อยอันหนึ่งผานทำรุ่นมันแบบหัวหมู ที่บอกว่าผมกล้าพูดเลยว่า หลายๆตัวมีคุณสมบัติคนละแบบอย่างเช่นตัวนั้นนะครับเห็นไหมครับ เป็นผานพรวนเข้าร่องเห็นไหมครับต่างคนต่างมีชื่อของมันเพราะการใช้งานมันคนละแบบแต่คลิปหน้าเราจะมาพูดวันว่าผานทำรุ่นข้าวโพดผานทำรุ่นมัน ripper อ้อย ทำงานไม่เหมือนกันเพราะงั้น องศาการทำงาน เครื่องจักรก็คนละแบบนะครับผมคนละตัวกันเลย อย่าไปคิดว่ามันเหมือนกันก็คือถามว่าตัวเนี้ยการออกแบบทำไมต้องเป็น3คานส่วนหนึ่งเพราะตัวนี้ต้องมาจับเรื่องใบตัดเพิ่ม ถามว่าถ้ามีใบตัดเพราะอะไร เพราะต้องมีใบอ้อยที่ตกระหว่างร่องแต่มันไม่มีเป็นแบบนั้นถามว่า ขารุ่นเนี้ย คุณสามารถเอาไปตัดใบอ้อยได้ไหม ไม่ได้แล้วถามว่าถ้าคุณเอาไปลากจริงอ่ะใบอ้อยนี่ลากเป็นกองเลยตัวเนี้ย เป็นขาใบตัดเพื่อตัดใบอ้อยเพื่อ เปิดแผลอ้อย แล้วก็ค่อยฝังปุ๋ยลงนะครับเห็นไหมครับคุณประโยชน์ก็แตกต่างกัน ผานทำรุ่นมันแบบหัวหมูก็คือมีหน้าที่สาดดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะครับทำรุ่นมันทั้งสองตัวเนี่ยทำรุ่นมันเหมือนกันแต่คุณสมบัติการใช้งานจริงวัตถุประสงค์จริงไม่เหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกว่า คือเอาง่ายๆเกษตรกรต้องพิจารณาว่า เป็นจริงแบบที่หลายๆโรงงานพูดถูกไหมว่าต้องแยกกันนะครับหลายๆโรงงานก็อยากขายรวมแหละครับแต่มันทำงานไม่ได้จริงอันเนี้ยผ่านเข้าร่องอ้อยผ่านเข้าร่องอ้อยนะครับงานหลักคือเข้าร่องอ้อยผ่านทำรุ่นผ่านเข้าร่องอ้อย จะสามารถเอาไปใส่ร่องมันได้ไหมก็ขึ้นอยู่ขนาดไซส์ ของทำร่อง ใช่ครับดูนะครับตัวนี้ เข้าร่องอ้อยตัวนี้ ripper ฝังปุ๋ยอ้อยนะครับอ้อยเหมือนกันก็ยังมีแยกมาอีก นะครับและที่สำคัญที่บอกแต่ละรุ่นแต่ละแรงก็มีการรองรับไม่เหมือนกันอีกตัวนี้ขาขูดสี่ขานะครับ
ยังไม่เหมือน
ก็ยังไม่เหมือนกันอีกครับมีขาขูดสี่ขามีสองขาใบตัดโอ้มีหลากหลายครับถ้าใช้งานได้ผม
ได้เรา
ไม่ทำแยกหรอกครับทำตัวเดียวนี่ใช้ตั้งแต่ข้าวโพดยันมันยันอ้อย ถามว่าใช้ได้จริงไหมเป็นไปไม่ได้ผมบอกเลย
ก็อยาก
ราคาก็คุ้มค่าที่สุดแล้ว นะครับ ของหลากหลายคุณภาพได้ทุก product เลยครับ การันตีเลยว่าตรงปกทุกรุ่นรับประกันดี รับประกันตรงรับประกันตามการใช้งานแน่นอนครับตัวนี้ของเรานะครับเราย้ำนะครับไม่ใช่อยู่เฉยจะทำดุมขึ้นมานะครับ เรามีการคำนวณโดยวิศวกรจริงๆเลย นะครับดูดุมภาพรวมก่อนนี่คือดุมล้อหน้านะ นี่ครับนี่ครับทะเลทอง TR35 นะครับ นะครับหนาขนาดไหนดูครับมีการดามกระดูกทุกอันครับขนาดจุดดามยังหนาเลยนี่ครับตัวนี้ตัดด้วยเลเซอร์นะครับรูจะตรงเป๊ะเลยการทำดุมไม่ใช่ สักแต่ว่าทำนะครับต้องได้คุณภาพตรงจุดเลยนะครับผมแล้วก็สินค้าเราจะมีการพัฒนาใหม่ๆแล้วอย่าลืม คลิปหน้าเรามาดูว่าผานทำรุ่น อ้อยมันข้าวโพดแตกต่างกันยังไงทำไมถึงใช้ด้วยกันไม่ได้เราย้ำนะครับใช้ด้วยกันไม่ได้ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ